ดีเจแมนพัฒนพลกุลชรได้โพสต์แจ้งข่าวใน IG ว่าตนเองได้ติดเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่ง และได้ admit ที่โรงพยาบาลดีเจแมนติดโควิดรอบสองงงหนักมากอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนติดอีกรอบ เรียกว่าหลังสงกรานต์ที่ผ่านมาไวรัสโควิด-19 ในประเทศไทยกลับมาระบาดอีกครั้งที่ปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มจำนวนมากขึ้นหลายคนติดเชื้อโดยไม่รู้ตัวและไม่แสดงอาการเลยก็มี หรือบางคนมีอาการแค่เจ็บคอมีน้ำมูกบางคนป่วยรุนแรงปวดหัวตัวร้อนเป็นไข้ ซึ่งล่าสุดดีเจแมนพัฒนพลกุลชรได้โพสต์แจ้งข่าวใน IG ว่าตนเองได้ติดเชื้อโควิดอีกครั้งหนึ่ง และได้แอดมิดที่โรงพยาบาล โดยมีข้อความว่าดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนก็เป็นโควิดได้มีอาการไข้เจ็บคอปวดหัวนิดๆนะครับ และในสตอรี่ IG แมนได้โชว์ผลตรวจ ATK Antigen Test Kit ปรากฏขึ้น2ขีดติดเชื้อโควิด-19 พร้อมกับข้อความกำกับไว้ว่า อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนเลยมาได้ไงวะอีกสตอรี่หนึ่งกำลังวิดีโอคอลพูดคุยกับน้องเวทมนต์ลูกสาว